ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนล นะคะ อันนี้เป็นการรำแก้บนนะคะของอ่า F แก้บนให้ FC นะคะ เดี๋ยวป้าดารำต่างหาก ชุดนี้เป็นชุดที่สามแล้วนะคะ ก็ ป้าจำลองสวย นะคะ สวยมากเนาะเพราะเป็นผ้ากระโปรงเป็นผ้าคามนะคะ เสื้อลายลูกไม้นะคะ ส่วนย่าอาชีก็เป็นชุดภูไทยนะคะ อ่า แล้วก็ ผ้าลายคามเหมือนไอ้ผ้าผ้าคามเนาะเขาเรียกผ้าคาม แล้วก็มาป้าแม่คำใสนะคะ อันนี้ชุดภูไทยเหมือนป้าดานะคะ ด้านหลังก็ภูไทยเหมือนกันนะคะ ย่าอาชีพนี้จนรำเก่งแล้วนะคะรำทุกวันนะคะ <laughs> วันละหลายเวลาเนาะ อ๋อ เมื่อกี้มันไม่เห็นข้อความ ป้าเลื่อนข้อความก็ไม่เห็นนะคะ เมื่อกี้มันเหมือนมัน แล้วก็เหมือนสัญญาณขาดหายบ่อย นะคะ กดไลค์ให้แล้วครับ ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้มันเหมือนกับอะไรสักอย่างเนี่ย มันเลื่อนข้อความก็ไม่เห็น นะคะ สัญญาณก็ขาดหายบ่อย ป้าก็เลยลงแล้วขึ้นใหม่นะคะ ตอนนี้ไม่ไม่หายเลยเห็นไหม ยายจำลองสวยมากใช่ค่ะ ยายจำลองนี่แกจะมั่นใจในตัวเองเนาะแกรู้ว่าแกชอบแบบไหนแกก็แต่งแบบนั้นนะคะ ก็ความสวยของแกในสไตล์ของของป้าจำลองนะคะ ใช่ค่ะเป็นที่พึ่งทางใจ ตอนนี้แม้แต่หมู่บ้านกกอกนะคะ อันนี้คือสาวหมู่บ้านกกอกนะคะ แล้วก็แม่ค้าเนาะที่มาช่วยกันรำ สวยๆค่ะ ยังนะคะ ยังไม่รื้อนะคะ คุณโรโบท ยังนะคะ ขอบคุณนะคะ สวยทุกคนเลยค่ะ เหมือนได้ออกกำลังกายนะ นะคะ สวัสดีค่ะพี่ดา สวัสดีค่ะ คุณชาลี สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ มีคิดถึงจังเลย แม่มาไลฟ์ทั้งวัน ไปกกอก เอ้ย ไปสกลนะคะ พาน้องบ่าวต้นไปเอาไม้แล้วก็ป้าก็ อ่า ซื้อซื้อตัวจับกล้องมาอีกตัวนะคะ เพราะว่าตอนแรกมันเหลืออันเดียวเนาะเอาคืนเข้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ คุณสุพัฒน์นะ ดีใจกับลุงป้าให้เดิน เดี๋ยวก็ตื้นตันกันไว้ตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนค่ะค่ะ จะหนีเที่ยว เอ๊ะ ไม่ที่จริงว่าจะกลับมาเร็วนะ พอดีร้านเปิดสิบโมงครึ่งนะคะ สิบโมงครึ่งไม่ทันเนาะกลับมาไม่ทัน ก็เลยแวะทานข้าวกัน แล้วก็ค่อยกลับมาเนาะ แล้วก็ สู้ๆขอบคุณนะคะ ใช่ คุณสุมาลีขอบพระคุณนะคะ คุณนภาเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะคะ วันนี้ได้พักผ่อน <laughs> ได้นอน นอนบนเก้าอี้ยาวเนาะ ไม่ทิ้งนะคะ จะไม่ทิ้งไปไหนเนาะจนกว่า อ่า ป้ามี อ่า เรื่องที่จะต้องไปนู่นแคนาดานะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ใช่ค่ะนะคะ พลังสามัคคีนะคะ เมื่อกี้ขัวสูงมาลำนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอ่าบ้านกกอกนะคะ แล้วก็มาอันนี้คือมาลำแก้บนบ้านกกอกด้วยก็มาลำร่วมกันนะคะ คุณ อ่า คุณนาย ผู้ใหญ่แล้ว ก็อ่าคุณนายผู้ช่วยแผนนะคะ ก็มาช่วยกันรำเนาะ ข้างหน้าก็คือสวยสุดเลยคุณป้าจำลองนะคะ แล้วก็แม่คำใสกับอ่า ย่าอาชีนะคะ ผู้หญิงผมยาวสวยคนไหน เดี๋ยวป้าดูก่อน ไหนเนาะ คนหลังเหรอ คนหลังยายหนิง ถ้าผมยาวละมัดหลังเนาะ ป้ายังไม่เห็นใครผมยาวปล่อยเลยนะ ก็มีคนหลังแม่คำใสก็คือ สาวอะไรนะ สาวปลายหรือสาวปานเนี่ยแหละ สาวปลายมั้ง นะคะ ลมเย็นมากนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าและทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะคุณซูจิเกะ อ๋อ คุณนิตยา ใครเห็นเหมือนผมเลยครับ ผู้หญิงผมยาว เอ้ย อย่าว่าเอาจังสันเด้อ <laughs> ไฟบ่เห็นเด้อ โอ้ย อย่าพูดอย่างนั้นขนลุกเด้ขนลุกเด้ อ่ะ ต่อไปน่าจะเป็นคิวป้าแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดา แชลแนล ด้วยนะคะ อ่า ก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ